สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีนะ
ตอนนี้ครับพอ เศรษฐีสองคนกันเลยสิมา featuring กัน เศรษฐี
เดี๋ยว
อันนี้เศรษฐีบ่อน้ำมันดิ
บ่มันบอกมาจากซาอุบอก
บ่เอาน้ำมันพืชเก่าหาซื้อเขาหาซื้อเขาเจ้าน้ำมันพืช
โอ้
อันนี้เศรษฐี
เก่า
เดี๋ยว
เจ้าของที่ดินร้อย
ตกลงเซ็นสัญญาแล้วใช่ไหมจับมือแล้วใช่ไหม
จับมือแล้ว
อ่ะโอเคมาจับมือให้พี่น้องเห็นแน่เป็นหลักฐาน
เออ เดี๋ยว
มันบ่ได้ไหน
ขอเคลียร์พัดลมก่อนได้ไหม
พูด
มานี่ก่อน มานี่ก่อน มัน พอช้าง เดี๋ยว ถ้าไปทำบ้านผมเนี่ย พัดลมตรงนี้ขอตัวใหญ่ๆหน่อยนะ เนี่ยพัดลมมันตัวเล็ก เข้ามาพันให้เขาคอยมาพันให้เขา พัดลมหน่อย มีคนเข้ามาพัดนี้กับโบเย็น แต่ว่านั่งดีว่า พัดหมอยกับโบปิ้ว
อันนี้คือเมื่อกี้ได้พี่น้องครับไปกันเด้อต่อไปต่อมัน
แต่ว่าบ้านคอยต้องเฮ็ดอันลังอันพัดลมขอตัวใหญ่ๆหน่อยนะ แบบว่า
บอกว่าแต่คอมเมนต์พัดอย่างนี้ข่อยเมื่อกี้เลย
เดี๋ยว แบบว่า พัดหมอยเธอแบบ คือลมพัดเขาเลิบไปเลยไหมตัวใหญ่ๆหน่อย
ว่ากูเอ็นไหมว่ากูเอ็น มึง
เดี๋ยวว่ากันหัว
ก็ได้ตานเลยคนบอกจะนั่นคือบอกให้เป็นคนหัว
ก็นั่งอยู่แต่บนโดน
มันหัวนี่นั่น ผมว่าขับมันตลกสักหน่อยขาดนี่เลยเอาทีมนี่ไปเลยนี่ทีมหลังบ้าน
ตัวนั่งอยู่แต่บนโดน
บอ คงภาษาแล้วบ่มี มันหล่น แล้วก็เลยบ่เน้น
บ่แมนข่อยเป็นคนที่ว่าแพ้อากาศเราไม่ชอบความหนาวเย็น บ่เจ้าขึ้นไปเบิ่งก่อนข้างบนมันเย็นขนาดมันต้องเปิดพัดลม
ครับครับเดี๋ยวผมจะไปลองพัดลมหนึ่ง
เขานั่งเมาอยู่ตั้งโดนตั้งนานนะ
เออ
ผม
บ่สวด
เออ
อันนี้ก็กำลังบ่าวเอกก็กำลังลงคลิป พอใช้ได้กี่คลิปแล้ววันนี้
สองคลิปครับ
สองคลิปแล้ว ก็เลยงงว่า เจ้าเฮ็ดจังไดเจ้าใส่ซื้อส่องอีหยังเจ้าทายอีหยังอะไรยังไงก็ทายจังซี่บ่
ถ่ายไปธรรมดาครับ
ซื้อส่องหยังพี่น้องเพิ่นสิกดติดตาม เอาหนามันมาเบิ่ง เอาหนาส่องเจ้ามาเบิ่ง ฝากพี่น้องเข้ากดเข้าไปติดตาม ไอ้ตาลมันคิดน้ำพัดลมอยู่ไหม หนามัน ฮะ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่ได้สร้างรายได้นะครับผม นี่ครับฝากพี่น้องกด Subscribe กดติดตามให้ ลุงพอดไส้นะครับชื่อว่าหนุ่มสกล อารมณ์ดี ศรีมหาโพธิ์ อารมณ์ดีก็ไปศรีมหาโพธิ์ตัวเนาะ หนุ่มสกล อารมณ์ดีนะครับซื้อสองเรา ฝากเป็นกำลังใจให้เรานะครับเอา ฝากเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้คนติดตามอยู่ที่ 1,190 คนหอดมืออื่นแหมมันได้จัก5,000เด้อพี่น้อง ผู้ฝากพี่น้องครับกดติดตามให้ด้วยนะครับฝาก FC พลังเงียบด้วยครับหนุ่มสกล คนอารมณ์ดีนะครับผม
ขอบคุณครับ
ต่อไป ก็ถือถุงทะเลยางเลาะเดี๋ยวอารมณ์ดี อันนี้ก็ว่าพี่บ่าเลย
โอ้ยสั่งว่าเจ้า
เอา เดี๋ยวสักครู่เราจะไปเช็คพัดลม
สั่งไปแล้ว
จะไปใส่จะอยู่
ก็อยู่เป็นพัดลมบ่อยู่
เอาจังสิซะ ปดาไปพิสูจน์
พุ่นให้คนต้นเหตุ คนต้นเหตุต้องขึ้นไป
คอปเตอร์
คนต้นเหตุ
บอกก่อน ลมคอปเตอร์เลยแล้ว
จะใส่คนต้นเหตุไปให้เขาไปพิสูจน์ด้วยตัวเขาเอง
ไม่ มันพิสูจน์ไม่ได้มันใช้เครื่องตัดหญ้าตัดออกหมดแล้ว น้องเอกนอนไปนี่ คนละใบสามหรือนอน
ไปพิสูจน์พัดลมว่าหมอยปิวว่า
โอ้
กินหนูเน่าออกมาอย่างไร
โอ้ยมีหอนนูเนากัน บอกไปเลยเขาบอกอินหรอกเราต้องหัวมวนไป แต่ จริงหรือไม่พัดลมพ่อช้างเกิดเหตุแบบนี้สินะ
พัดวีก็ไม่ปิว
แต่ว่าอยู่ตรงนี้เย็นเนาะ ฝากในเรื่องพี่น้องหนุ่มสกลหนุ่มสกลอารมณ์ดี เนาะ
ครับ
คือบ่เปลี่ยนอ่านชื่อใหม่
สิเปลี่ยนอยู่ครับ
เปลี่ยนเป็นยังไง
พ่อบ้าน
หนุ่มสกลคนศรีสะเกษ
ลุงพรชัย
พ่อบ้านน้องอุ๋งอิง
พ่อบ้านน้องมันยากพอบ่ พ่อบ้านน้องอิงก็ได้บ่
แม่นครับ
หลังบ้านน้องอิง
หลังบ้านบ่ได้
บ่
ซ้ำเขา
ลุงพรชัย
กลางบ้าน มันมีหลังบ้านแล้วกลางบ้าน
ยังป่ะเดี๋ยวจะตั้งชื่อให้เดี๋ยว เอาพี่น้องฝากพี่น้องอ่านคอมเมนต์มาเด้อตั้งชื่อให้ลุงแล้วนะครับเราสิตั้งชื่อหยังตอนนี้เราไปบ่ได้แล้ว จังเลยใส่ชื่อหยังเราเปลี่ยน88ชื่อแล้ว บ่าวเอกรัตนบุรีนี่ก็ดังเนาะดังแห่ง
ไปยังดัง
ว่าแต่ออกเนาะว่าแต่ยางออกคนเฮจนหมด
เขา
เดี๋ยว
เก็บเขาสาร
เขาเฮ็ดนี่คือเขาบอกว่าให้กลับไปหรือว่าออกมาร้องต่อ
ให้กลับไปเหรอกลับไปอยู่ในเต็นท์ต่อ
เขาเฮ่แล้วเนาะเขาลุก
เฮ่บ่ โอ้โหที่บ่อยฟัง
เก็บเขาสารเขาเจ้า
สู้มือเขาว่าบักเงาะมีกระแสแห้งแต่บักเงาะเนี่ยบักเงาะมีกระแสบ่ใหญ่แบบพ่อใหญ่ก็เอ๊ะโจโจเจเจได้ยินบักเงาะบ่มีกระแสบ่มี
แต่ว่าตอนนี้คนมีกระแสแห้งกับบ่เงาะคือ
แม่น
ไฟหัว
ผู้ใด
ยาวเป็นตะเบิง
เออแม่นอยู่
เมื่อวานเนี่ย อันก็ยังก่อนงานโฆษณาเขามาพรีเซนเตอร์เขาเด้
บ่
ของยาว
บ้า บ่ได้บ่ได้
เจ้ากระถามคนนี้ติ
บ่ครับ
เจ้าถามคนนี้
ใครถาม
โฆษณาหยัง
ทุกคนสู้ให้หยัง
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม อันตอนนี้อันไอ้ยาวนั้นเรามีกระแสเมื่อวานเนี่ย งานโฆษณาเข้าเลยพรีเซนเตอร์
ไอ้เบอร์นี่นั่นเป็นบ่
บอ
มันคือหยังหั่นน่ะป๋า
อาหารกบ
อาหารกรุ๊ป
แปลกแล้วมันแปลกแล้วเจ้าบน
มันแปลก
ที่แหละ
พอสั่งเจ้าเฮ็ดบ้านน่ะดีแหละจะไปให้เหรียญน้ำเขา
อันนี้คือสูตรของหมด
เจ้าไปหาอันเป่าหมอให้มันแหวะๆอยู่
มันบ่เป็นทางก่อย สูงก็จับบ่ได้ดอกมันมาเทื่อดึงได้อยู่แต่ว่าแค่ไอ้นี่บ่ไหว
เอาฝากพี่น้องนะครับฝากตั้งชื่อให้ลุงเราได้ ตั้งชื่อนะตั้งชื่อแบบว่า เดี๋ยวจะไล่มาไล่ดูคอมเมนต์เนาะฝากพี่น้อง ฝากตั้งชื่อสองของลุงพรชัยแฟนของประดานะครับ ว่าจะเอาชื่ออะไร คำว่า พ่อบ้าน มันก็มีบ้านคือเก่าเนาะ
บ้านเนี่ยดีแล้ว
ฮะ
มีบ้านดีแล้ว
พ่อบ้านอุ๋งอิงบอกพ่อบ้านน้องอุ๋งอิง มันก็บ่มันธรรมดาผลเนาะ มันธรรมดาผลไหม ป๋ารักหนูนะบอก
ช่วย
ฝากพี่น้องคอมเมนต์มากครับบอกเอกไม่ซื้อให้เราบอก ถ้าสมมติต่างไหม บอกเอกเราเป็นคนที่สมองดีแล้วเพราะว่าเราต้มคนมาเหลือแล้ว
สมองตื่นมีเพื่อน
เอาลองต่างเบิ้งแจ็คซื้อ
เฮ้ยมันจู่โจมมากับอะไรนะ จะลองสั่งว่าใส่
พวกคอยต่างบ่ได้ถ้าคอยต่างมันก็ยาว
หน่วยพิเศษหลังบ้านบ่
แม่ กดเขามามีแต่ปืนยิงกันนะหน่วยรบพิเศษเนาะ ลุง บ้านอุ๋งอิงโอ้ยบ่ได้ดอก เอาให้พี่น้องตั้งให้อย่าเอายาวเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ